และถ้าอยากดูไลฟ์ gtav สดๆก็มาดูกันได้ที่ twitch slash feeling rock live นะครับผมเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะเข้ามาแล้วนะผมก็ฝากกด follow ตรงรูปหัวใจตรงนี้นะฮะแล้วกดปรับเลือกตรงนี้เป็น on นะฮะเพื่อจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่มี live stream นะครับ
งานอ่านป้ายบ้าง
อ้าวเสร็จกูไอ้สัสงานนี้เสร็จกูพวกมึงเสร็จกู
พี่เต้ยแม่งโกงไอ้
ไอ้เหี้ย โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะกลับมาแล้วฮะกระดานที่ทุกคนรอคอยกับด่าน Dead Run นะฮะอยู่กับ
อ่า
ใครครับ
เอเอ็กครับผม
ครับผมด่านนี้เป็นด่าน Dead Run ไอ้คาเวียรันเนอร์ขอโทษพูดผิดคาเวียรันเนอร์เราต้องวิ่งหนีรถนะฮะ
ใครบอกมันจะเผ็ดหน่อยๆไว้เฮีย
มันจะเผ็ดหน่อยๆ
อะไรของมึงเผ็ดได้หน่อยจะล้มอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์พี่ขี้หนูยัดแม่
มันจะปีบหน่อยๆยา อย่าบอก
เฮ้ยไอ้วะอยู่ไหนวะ
แต่กูฟัง
เฮ้ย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 อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
รอดอยู่รอดอยู่
มันปาหัวผมไปมันปาหัวผมไป
เฮ้ยเฮ้ยชุบอุ้ยรอดรอดอุ้ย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 เกือบเกือบ
ไอ้ชุกมาเตอร์ว่ะชุกมาเตอร์ว่ะ ชุกมาเตอร์ว่ะ
เกือบไอ้เหี้ยโอ๊ยอย่ายิง flare เฮ้ยไอ้เหี้ยตกข้างอีกแล้วอะไรอ่ะคือแบบโอ้โหผมลนปุ๊บโดนโดน flare ยิงผมตกเลยอ่ะเอาใหม่ใหม่ตอนนี้ยังไม่ฟิตเอาไอ้เคนตายเหรอ
อ๋อ อ๋อล่วง ยังขนาดกูนอนอยู่กูยังชนไม่ได้ไอ้จ๊อบ
โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ตอนแรกคิดว่าจะโดนไม่โดนด้วย
What the
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยตาดีพี่เต้ยเดี๋ยวเราจะแบบทีเดียวยก map ไปนะกูชนให้ map ระเบิดไปเลย
จะชนให้แบบไอ้ทางที่มึงวิ่งอยู่เบี้ยวลงไปเลย
ไม่ได้ มันไม่ได้พี่
โอเครอบที่สองนะฮะมาแล้ว
มึงชนนะถ้ามึงไม่ชนทางนะไอ้เหี้ยชัวโต๊ะ
ด่านนี้นะครับใครแบบจะไม่รู้ทีมลาลัสโหมด last standing เนี่ยถ้าใครชนะครบสี่รอบคนนั้นจะเป็นฝ่ายชนะไปเลยนะฮะจะมีจับด้วยกันแปดรอบนะฮะ
อ่า
ตายเฮียอะไรมันเยอะ
รอบ
มึงมึงเห็นไหมเนี่ยป้ายเขาเขียนบอกอยู่ห้ามรถก่ายห้ามรถขึ้นห้ามรถขึ้นนะห้ามรถมามึงเข้าใจไหมมึงหัดอ่านป้ายบ้างดิ
แยะวะเนี่ย เออ
ไอ้เหี้ยขับกลับไอ้เหี้ย
อ้าวเสร็จกูไอ้สัสงานนี้เสร็จกูพวกมึงเสร็จกู
พี่เต้ยแม่งโกงไอ้
ไอ้เหี้ย เสร็จกู
เอา
มึงดูไอ้เหี้ย
แล้วเอารถโดนรถโดนรถโดนเอารถดี
เออดูเลย
เต้
เอา
ไอ้เหี้ย
ย
ชนกูอีกไอ้สัสไอ้ไอ้เคนสกัดพี่ดิขับรถสกัดให้พี่ดิ
ยิง
ผมล่วงลงมา
ไอ้เคนไอ้เหี้ยเร็ว
พี่เต้ยไม่โกงไอ้สัตว์พี่เต้ยไม่โกงไอ้เหี้ย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยเอาวิ่งกลับทำไมวะ
เออตกมา
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเอาเอาอะไรอ่ะ
เอา
มาตายตรงนี้เฉยเลยไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
พี่เคนพี่ยังไม่ตายเหรอ
ตายแล้วโดนตบไม่ตายกูวิ่งหนีปุ๊บกูตายเลยอะไรวะไอ้เหี้ยโคตรงงอ่ะ
โอ้ยไม่ตกไอ้เหี้ย
ลวงปะ
ไม่ล่วง
ไอ้เคนไอ้เหี้ยใหญ่แพ้นะมึง
ไม่ได้
รีบกลับรีบกลับลำแล้ว
พี่เต้ยแต่ยังกับพี่ยังกับพี่ภูมิไอ้เหี้ยผลกรรมตามก้นไว
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์เมื่อกี้บุกเต็มที่เลยอ่ะ
จอดแต่โกฟ้าพี่มันจอด
ไอ้เหี้ย
ขึ้นไงวะนั่น
แต่โกฟ้า ขึ้นยากมากพี่มันขึ้นระยะห่างประมาณแปดพันล้านไมล์พี่
โอ้โหขึ้นยากเลยเนี่ย
ก็จะขึ้นมาก็จะเลี้ยวไปต้องวนประมาณสิบแปดพันล้านรอบ
ไอสัตว์ล่วงทีจีจีเอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
โหล่วงทีเหนื่อยอะ
ไอพี่ออฟ
มาแล้วเว้ยเอาไอ้โอ๊ตก่อนไอ้โอ๊ตก่อนเอาไอ้โอ๊ตก่อนเอาไอ้โอ๊ตก่อนเอาไอ้โอ๊ตก่อน
อยู่ข้างในนี้
เออเอาอะไรวะก่อน
กูกิ้งลงไอ้สัตว์
รอมันมาก็เดี๋ยวรอมันมารอมันวิ่งรอมันวิ่งเดี๋ยวค่อยไป
บอกแล้วรอรอรถก่อน
น่ะเอาเลย
โอ้โหไม่
เฮ้ย อีกหน่อยนึงจังหวะนี้มันหนีไม่ได้แล้วนอกจากหลบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตั้งหลักตั้งหลักก่อน อ่า
วันนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอมันวิ่งไปเลยรอมันวิ่งไปถ้ามันพ้นถ้ามันพ้นสองสองเสาไฟนี่นะ
พี่ออฟพี่ออฟ
มันใกล้นี่แล้วเอาด่าออฟดิ
เอาเฮีย
โหยเคนมึงเห็นมึงวิ่งนะ
เขาเข้าไปในทุ่งหญ้าแล้ว
เออนั่นแหละ
แล้ว
ล่วงเปล่าล่วงเออไปเอาไอ้โอ๊ตไปเอาโอ๊ต
ไอ้เหี้ย ไม่เหลือ ไอ้เขียนก็ลวกไปแล้ว
ไปเอาไอ้โอ๊ตเร็ว ชนหลังไอ้โอ๊ตเลยชนหลังไอ้โอ๊ตเลยไอ้โอ๊ตมาแล้วน่ะ
ไปแล้ว ถึงแล้วพี่ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเอ้ยที่ผ่านละ
ให้กูอยู่ในร่องตูดนี่แหละไอ้เหี้ยกูไม่ออกมาแล้ว
โอ้โห
แม่งเอ้ยเมื่อกี้แม่งอยู่ดีไหมนี่เฉยเลยอ่ะ
กูจะขับไล่ลาวอยู่ตรงนี้แหละ กูจะขับไล่ลาวอยู่ตรงนี้แหละ
แม่งตายเองอ่ะตายแบบมันตายที่หลังโดนตบหัวที่หลังเพิ่งวิ่งมาตายอ่ะ
เออข้างในมีอะไรวะโอ๊ตข้างในมีอะไร
ตายโคตรดีเลยอ่ะ
แหม
ข้างในมีอะไรโอ๊ตบอกกูมา
มีไม่กล้าบาสุก้า
มีอะไร มีอะไรโอ๊ตมีอะไรเร็วๆ
มีบาซูก้า มีไฮด้า มีเฮลิคอปเตอร์ มีรถถัง มีหมดอ่ะ
นั่นแหละแสดงว่ากูอยู่ในนี้กูก็รอดแล้วล่ะ
ว่ามันยิงเข้าไม่ได้หรอกในนี้
กูรอดแล้วล่ะ
มันยิงเข้าไม่ได้หรอกมันเข้ายากเว้ยแบบว่า
อยู่ในใต้ตีนแม่งเลย
หัวเราะยาวด้วย
ขำ ขำ
หัวเราะลากยาว
ชีวิตมึง
โอ๊ตเอาเฮลิคอปเตอร์ไปเอาเฮลิคอปเตอร์
อันนี้นี่กว่าไอ้สัส
เอาเฮลิคอปเตอร์เข้ามานี่กูบินเหนื่อยอ่ะ กูกูกูบินกูไงบินก็ชน
มึง มึง มึงไม่ชนซ้ายมึงก็ชนขวา พี่เต้กูไม่กล้าลงไปถ้ากูล่วง
ลงมา
ตายเลยนะพี่
อะไรจ๊อบเราดักยิงตรงนี้ก็ได้เฮียถ้าเกิดเขาจะวิ่งขึ้นอ่ะ
หาจังหวะท่าดีๆ
น่ะมันยิงตามท่อที่มันขับรถอยู่ไหนบ้างหน้ามันโลกชนะ
ชิบหายแล้วหนีหนี
ตายแน่ๆตายแน่ๆ
หนี หนี กูบอกแล้วว่าอย่าตก
กูหาพี่เต้เดี๋ยวกูจะถ่ายแม่งให้หมดเลย
กูงงมาก เมื่อกี้กูถ่ายเข้าไปแล้วนะเว้ย
ถ่ายไม่ได้เพราะมันมีป้ายบังอยู่
มึงหัดอ่านป้ายบ้างดิเขาบอกห้ามรถมาห้ามรถ
กูไม่เคยฟังป้ายเลย
เดี๋ยวพี่มันต้องดูพี่ป้ายไม่ใช่วิทยุ
เมื่อกี้ยังเห็นมันวิ่งขึ้นเลยแค่ระวังได้สัตว์
ไม่ตายหรอก
ตาย ไม่ตายหรอก
ไอ้เหี้ยเคนหายไปไหนวะ
ตายแล้ว
ไม่ตายหรอก
ไม่มายังไม่มายังไม่มา
เปิดมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแต่ตะโกฟากกะตะโกฟาก
ดูคำไม่เกินไว้ด้วยไม่ตายเลย
อ้าว
ลาก่อนพี่เต้
เฮียกูลืมดูอุ้ย
ไปเลยพี่
ไปเลยเว้ย
อย่ารีรอช้า
ไปเลยเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดรอด
จะเอาไป
รอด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 เฉยเลยกูรอดเฉยเลย
ขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
วิ่ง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  เวลามาทำเวลาทำเวลา ทำเวลาฮะทำเวลา เออ
โอ้แบบ easy อ่ะ easy อ่ะ
เฮ้ยดูควายพี่โดนมายัง
มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเลยสองคัน
วู้รอดเว้ย
เลย อย่ารีรอช้า
เอ้ยยังอ่อนแอเกินไปที่จะทำคนอย่างพี่ไอ้น้องอ้าวเฮียทำไมมันบั๊กเข้ามาข้างในวะ
อ้าว
ไอ้เฮีย
เดี๋ยว
กูบั๊กเฮ้ยเดี๋ยวกูบั๊ก
ไอ้โดยมักวะ
เฮ้ยบั๊กเฉยเลย
รถเดี๋ยวพักอยู่ฝั่ง
เฮ้ย
เหลือแต่หัว
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงออกไม่ได้
ไม่ได้
อ้าวออกได้ละ งงเลย
เหี้ยปีนได้
งงเลยงงเดสัตว์งงงง งงกูจะไปทางไหน อ๋อ ชุบ อ้าวไอ้สัตว์อุตส่าห์หลบฝั่งนู้นเจอฝั่งนี้ อ่ะเอ้ย
อ่ะเชื่อ
ห้ามจะบอกอะไร
บินก่อนเพื่อน
It's a fucking time มากนะฮะ
เมื่อกี้กูแค่ให้ฮ่าๆเฉยอ่อนให้เฉย
เรายังไม่เนี่ยตอนนี้กูจะเอาจริงแล้วเนี่ยกูจะไม่ทำเป็นเล่นแล้วเนี่ยตอนนี้เมื่อกี้กูยังไม่เอาจริงเฉยหรอกพวกมึงเลยชะล่าใจคิดว่ากูกากอะไรอย่างงี้ไง
เออ เมื่อกี้ใช้รถสีแดงมันคือแบบมันเป็นสีเลือดไง
คนนู้นจะจะพี่เต้ยเล่นกากจังครับจริงๆแล้วพี่เต้ยยังไม่เอาจริงนะฮะ
เอาเลยไง
แต่พี่เต้ยเอาจริงมันจะเป็นอย่างนี้อีกรอบนึงแล้ว เออ
เออนนไทย
มันจะเป็นอย่างนี้ถ้าพี่เต้ยเอาจริงอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
นนไทย
เฮ้ยอะไรอะไรมึงจะแย่งจะแย่งรถกูเหรอไอ้โอ๊ตไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยสอง
ไอ้เคนไอ้เคนมึงจะรีบลงมาทำไมอ่ะ
ลงไปหมดเลยกูวิ่งได้
กูไม่เข้าใจมึงอ่ะกูอยู่คนเดียวก็ได้อยู่แล้วจะโถ่ไอ้เคนเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วขึ้นรถควายมากมึงดิ ไม่มีใครควาย นี่นี่สวรรค์จัดทีมให้กูอยู่กับใครเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้โดนมาแล้วโอ๊ตมาแล้ว
เคนรีบขึ้นมา ไอ้ห่า เร็ว
ไปโอ๊ตไปโอ๊ตไป
ไปสักที
เฮ้ยไอ้เคนมึงไปไหนไอ้เหี้ยไม่ขึ้นพรุ่งนี้เลยไอ้สัตว์ โอ้โหกูด่าคนเดียวไม่ไหวเลย
มาแล้ว
เฮ้ยด่าโอ๊ตไว้กูด่าออฟเองไม่ต้องไกลมากไม่ต้องไกลมาก มึงไม่ไปอ่ะไอเออไปเองเฝ้าไว้เฝ้าไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฝ้าไว้เฝ้าไว้มาค่อยยิงเลยมันวิ่งเราค่อยยิง
ไป
ขึ้นแล้ว
เลย
ผมยิงไม่ได้ผมไม่มีปืน
ไอ้ควายเอ้ยไอ้เหี้ยมันวิ่งจะถึงอยู่แล้วเนี่ย มึงเนี่ย มึงโง่จริงๆเลย
ก็มันไม่วิ่งอะพี่มันจะชนอย่างไรวะ
เอาเนี่ยไอ้โอ๊ตมา
กูขึ้นแล้ว
เออ เอาเลย
โอ้
ไอ้เคน
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยจบแล้วมันถึงแน่
ไป
มันถึงแน่แล้วเร็ว
จ้ำ จ้ำเหรอท่านผู้ชมจ้ำจ้ำแล้ว
อ่ะเอ้ยกระตะโกฟ้าเลยมึง
โดนตะโกน
เจังหวะสุดท้าย
ก็ไม่โดนเลย
นอนแม่ง
ตั้งเราชนเลย
โอ้โหย
อี
ไอ้เหี้ยมันเข้ากันได้หมดเลยทำไมพวกมึงเล่นกาจังวะไอ้เคนเอ้ย ไอ้เหี้ย
โดนกันแล้ว
ไม่มีใครสนใจกูได้ตอนเข้าอ่ะ
ปีเตอร์เลยกากกากมันชนแล้วมันจะชนเลย
เออ มึงมึงเล่นยังไงของมึงเนี่ยเคนกูถามหน่อยมึงเล่นยังไงเนี่ย มึงเล่นเป็นไหมเนี่ยฮะ
พี่อะไรเล่นยังไงยังชนไม่ได้สักคนเลย
โอ๊ตแดกด้วยโอ๊ตแดกด้วย
ไอ้เหี้ยถ้ากูเข้าข้างในไปคนเดียวนะมึงรอนะมึงก็ได้แล้วสัตว์เสือกตามกู
ไอ้บล็อกเอา ดับเบิลฮอยเงี้ย
เออเออจะมา
มึงเนี่ย รถกูตีลังกาหมดแล้วเนี่ย
มีเวลาเจ็ดนาทีกูจะอยู่ข้างในนี่แหละเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวเราอยู่ในนี้มันยิงเราไม่ได้หรอกมึงเชื่อกูดิ
เออเมื่อกี้ผมออกไปไงถ้าผมไม่ออกไปยิงไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยขี้ฮอมาฮอมา
ใช่ป่ะ
เฮ้ยเหี้ย จะบอกนะจะคุณเข้ามาได้
ไอ้เหี้ยโอ้โหมันมาสองลำ มันมาสองลำว่ะ
ไอ้เหี้ยใครไปอยู่
เฮลิคอปเตอร์จู่โจมไอ้เหี้ย
โอ๊ตโอ๊ตเดี๋ยวกูเข้าเองโอ๊ตเดี๋ยวกูเข้าเอง
โอเค
เฮ้ย
วิ่งตลอดวิ่งตลอดอย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่งวิ่งไปเลยน้ำมันไม่หมดหรอกวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
เราไม่เข้าไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ วิ่งไปเลยเดี๋ยวถ้ามันเข้ามานะมึงมาขับรถหมุนตีลังกาแล้วเอาหลังคาชนหัวมันอ่ะ
กูจะไปปาด เออ ปาด
เออขับแบบไต่ขึ้นแล้วก็หลังคากระแทกใบพัดให้แม่งใบพัดแตกเลย
คอพังแน่นอน ไหนใครเข้ามาอยู่ไหนเข้าฝั่งไหน
เออไหนแม่งโคตรลำบาก
ไม่รู้ไม่รู้ขับไปก่อน มันยิงเราไม่ทันหรอกรถเราไวอ่ะ
ถนนฝั่ง เฮ้ยเจอแล้วโอ้โห
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแค่เสียจังหวะแล้วไอ้
ลาก่อน
เข้าใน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 
เละเละ
ออกมาพอดีเลย
เออยอบแป๊บนึงยอบกูไปเอาไฮด้าแป๊บนึงไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้หนังใจว่ะ
เข้าในเข้าใน ข้างหน้าข้างหน้าตีลังกาเลยอ้าวไม่มีนี่หว่า
เออ อยู่รอด
โอ้น่าจริงก็ยิงให้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังรอดต้องรอดต้องรอด เอาไฮด้ามันจะเข้ามาได้ยังไงเหี้ย
อ้าวดูถูก
มาแล้วมันเข้ามาแล้วเอาเลยตีลังกาหมุนดิ หมุนสู้มันดิ
นี่ไงหมุนเอาเอาเอายังยังยัง
ใครบอกกูจะเอาเข้า
stay alive อยู่ยัง stay alive อยู่
เฮ้ยจรวดตามมาแล้ว
ยังผมรอดผมเก่ง ในการจุกนี่ผมได้ Dead by Daylight มาประมาณ แปดพันล้าน
มันยิงสาดเลย
แล้วกูจะไปยังไงดีกู
เอาจบแล้วเหรอ นี่กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
สี่รอบไงเราแพ้ตั้งสี่รอบเลย
อะไรวะจบไวจัง
ก็สี่รอบไงก็เราแพ้ทุกรอบอ่ะ
จบแล้วเหรอ
กูหา
จบแล้ว
จบแบบงงๆครับ
ดูกันนะ
แหมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
คอมโบห่วย
สี่รอบครบอ่ะสี่รอบเขาชนะสี่รอบเราแพ้ทุกรอบ
โอ้ยไม่เคยได้เยี่ยอะไรดีเลย
เจอกันใหม่พันหน้า บานแช่จ้ะ
เจอกัน
ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้แจ้งเตือนให้ทุกคนได้ดูกันเลย
I did my time, and I want out. So if you say it doesn't catch me. There's no one left to vibrate. The reckoning, the sickening, back at chicks a virgin. You don't sacrifice for virgin.